ยินดีต้อนรับสู่จักรวาลข้างเตียง วันนี้เราจะมาเจาะลึกทฤษฎีโลกแบนฉบับคนไทย ว่าทำไมในยุคอวกาศนี้ คนจำนวนหนึ่งยังเชื่อว่า โลกที่เรายืนอยู่คือแผ่นดิสก์ขนาดใหญ่ ที่มีแอนตาร์กติกาเป็นกำแพงน้ำแข็งกั้นขอบ พวกเขามักจะไม่ได้ปฏิเสธความรู้ทางฟิสิกส์ทั้งหมด แต่ปฏิเสธความน่าเชื่อถือของภาพถ่ายจากนาซาและรัฐบาล คำถามหลักคือ ถ้าโลกกลมจริง ทำไมเราไม่เคยเห็นภาพถ่ายที่แท้จริงจากนอกโลกที่ไม่มีการตัดต่อ นี่คือแกนหลักของการปฏิเสธหลักฐานทั้งหมด คำถามง่ายๆ ที่พวกเขาใช้ท้าทายนักวิทยาศาสตร์ และทำให้หลายคนปวดหัว เช่น ถ้าโลกหมุนด้วยความเร็วสูง ทำไมเฮลิคอปเตอร์ที่บินขึ้นไปนิ่ง ๆ ถึงไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง หรือน้ำทะเลจำนวนมหาศาลไม่ไหลตกขอบโลกไปได้อย่างไร พวกเขาเรียกร้องคำตอบที่ง่ายและเห็นภาพ สำหรับนักดาราศาสตร์คำตอบนั้นง่าย และอธิบายได้ด้วยแรงโน้มถ่วง และกรอบอ้างอิง แต่ปัญหาคือ การจะตอบคำถามง่าย ๆ เหล่านั้น ต้องย้อนกลับไปสอนความรู้พื้นฐานทั้งหมด ซึ่งใช้เวลามากเกินไปทำให้การโต้แย้ง ดูเป็นเรื่องที่ซับซ้อนกว่าความเชื่อโลกแบนเสียอีก ทฤษฎีโลกแบนไม่ได้เป็นแค่เรื่องวิทยาศาสตร์ แต่เป็นเรื่องสังคมวิทยา เป็นการรวมตัวกันของคนที่รู้สึกว่าถูกระบบและอำนาจควบคุม การเชื่อในโลกแบนทำให้พวกเขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคนที่มีความรู้พิเศษที่คนทั่วไปมองข้าม ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไร การตั้งคำถามและการตรวจสอบหลักฐานคือหัวใจของการแสวงหาความจริง แต่อย่าลืมว่า ความสงสัยต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบ ในการเรียนรู้พื้นฐานก่อนจะสรุปอะไรง่าย ๆ โลกอาจกลมหรือแบน แต่สิ่งสำคัญคือการคิดอย่างมีวิจารณญาณ